โอ้ ที่นี่มัน โอ้ ปรากฏตัว และนี่ก็คือ หัวใจใครเนี่ยหายตัว เอ๊ะ หรือว่าอ๋อไม่ใช่ เอ๊ะ
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F F R E A K F F R E A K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 .
โอเคทุกคนใจเย็นๆนะครับทุกคนจะเห็นว่าผมยังไม่ได้ซื้อ skin นี้ใช่ครับผมไม่ได้จะมารีวิว skin นี้เพราะว่าน้องข้าเป็นคนเล่นครับ skin นี้ถือว่าทุกคนดูมันผ่านจอเอาแล้วกันนะครับผมเพราะว่า skin ที่ผมเล่นนั้นก็คือ ก็คือพี่หมึกจักรวาลนั่นเอง ที่เกิดที่ เรือเล็กครับ
เกิดข้างเรือ เกิดข้างเรือ
ไปเกิดอุต่อเรือ หันซ้ายมาต้องเจอสักคนสิ
เจอหมอครับเจอหมอครับ
ไม่เจอว่ะ เอาใหม่หันขวามาต้องเจอสักคนสิ
โอ๊ย คนนี้เปย์ไม้
เอมม่าเหรอ
อือ รุมช็อตเลย เมื่อกี้เหมือนจะกระตุกหน่อย ๆ
โอ้ย
อะไรนะ สาวน้อยกับใครน่ะ สาวน้อยกับ หมอ หือ
โอ้ยมันทำมาใส่พี่อีกแล้ว กดอีโมดด้วยอีเวนนี่เดี๋ยวก่อนเถอะมึงกูเล่นตัวที่กูไม่ถนัดในคอมเฉยๆแล้วนะ
หมออีกแล้ว เจอหมออีกแล้ว
นี่นะมึงโดนแล้วล่ะ
หลุดเลย หลุดออกมา ให้พี่
เออข้าวตรงนี้ไม่ใช่เรเดอร์เชียร์มันด้วยอ่ะ
พี่ก็ตบชีเลเดอร์ดิพี่
หุยโดนว่ะ
สุดยอดเลยพี่ เดี๋ยวผมตามไป หมอ อีกแล้วหมอ หมอเยอะจัง
เรียบร้อยครับผม
อือ สาวน้อย สาวน้อย หมดเป็นยังหรอก เออ
ง้างตีคือคือตอบโจทย์มาก
สอนตีหมด คุณจะมาบล็อกหรือไม่บล็อกไม่รู้ ผมจะตี อืมตายตี
ไม่โดนว่ะเรานี้ไม่โดนว่ะ
คุณโดนเพื่อนแกล้ง ยินดีด้วย คุณโดนเพื่อนทิ้ง แต่ผมนี่แหละที่โดนคุณ
ไกลเกินแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีปิ้นได้ไงเนี่ย ไม่ได้ใช้ไปแล้วเหรอ ไม่มีพับไม้เก่งจังเลย ตายห่า หมอเสร็จแล้ว หมอเปไม้เก่งมาก ผมเกลียด ลูก
เอาเดี๋ยวรีบช่วยเราเร็วกูรู้มันต้องหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้ย ไฟฟ้าช็อต อืมถือ ไฟฟ้าจะช็อต โอ้ย ไอ้ก้า มึงช่วย แบบว่า โอ้ย <laughs> เฮ้ย มันแค้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเหอะสาวน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวท้ายเกมจะปล่อยให้แห้งตาย ไปไหนแล้ว กลับมากลับมา แม่ยังจะหน้าด้านปากอีก คนนี้เนี่ย ไม่เจอเอ็ดดี้อะ อยากเจอเอ็ดดี้อะ ไหนไหนคนไหนคนคอเกียร์อะไร
นั่นแหละตัวนั้นแหละเอาเลยข้าว
โดน
โอ้ยสปรินใหญ่เลย
ตีหมดอะแถวเนี้ย
โอ้ยอีเวนี่อีกแล้วนะอีคนสวน
นี่สาวน้อย มึงเจอกูตีให้ตายแน่ มึงเจอกูตีแห้งตายแน่ เจอกู เอ้ย ทำไมไม่โดน อืม เอานักโทษก่อน
เก่งนักนะทุกไกลๆเนี่ย
โอ้ย โดนช็อต อืม
อีไลขอร้องหน่อยนะไอการที่มาส่องนกด้านๆอย่างเงี้ยเลิกเถอะนะ เห็นแล้วรำคาญลูกตาว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูซื้อของก่อนแป๊บนึง เอ้า
คิวเจอร์ไม่เป็นไรพี่พี่ซื้อเลย
<laughs> เอาพอดีเลยแบบเอ้า
ผมผมกะจะมาตรงนี้เพราะว่ามันใกล้ลงแล้ว อ่านักโทษตายสาวน้อยอยู่ไหนอะผมแค้นมากผมจะจับมันแห้งเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เจอว่ะเจอแต่หมอ หมอในใกล้ตายยังเนี่ย
หมอนั่งไปหนึ่งเฟส
มีอีไลปัดอยู่กลางแมป
อ๋อ เอ้ยสาวน้อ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 ย ตีหัวกูอะ แค้นจัด
นั่นมันวิ่งไปตังหลุก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันทำอะไรข้าของสาวน้อยตัวนี้
ยิงครับสองนัดแล้ว
เฮ้ยหลุมอยู่ต่อเรือนะ
เฮ้ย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  ใช่ครับมีนักเต้นล้มอยู่
โอเคพี่อุ้มมาละ
เฮ้ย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 ไม่ให้ช่วย
มันขี่หัวกันแล้ว
ไอ้นี่ มึงเจอกู ผมเคลียร์ได้ แต่กูมีสปรินต์ โอ้ยไอ้พวกนี้มันพกกันเก่งจริงๆโอ้ เอ๊ะทำไมกดอีแล้วไม่ติด
สาวน้อยล้มแล้ว เขาจะปล่อยแห้งใช่ไหม
โอ้ยว้าย มันอยู่แถวไหน
เฮ้ยหมอหายไปเลย
ตัวอะไร อะไรตื้อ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 
หมอหายว่ะ
เออเฮ้ยมันช่วยนั่นไปแล้วนี่หว่า
ใช่มันช่วยชีลีเดอร์ไปแล้วน้องหมอ หรือใครวะ
ไอ้ หมอแน่ ยิงด้วย
อยู่แถวๆบ้านเล็กนั่นแหละ
ผมเจอหมอผมเจอหมอ
ชีลีเดอร์อยู่ไหนวะ หูหูหูยังขึ้นอยู่
ไปหลุม มันไม่เห็นไม่ขึ้น
อยู่แถวๆอีไลเหรอทำไมโหนดชี้มาทางนี้วะ เห็นหูขึ้นเลย
ทางไหนพี่
แต่หูขึ้นว่ะ เฮ้ยนี่นี่อยู่เรือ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  โอ้
โอ้ย
ข้ามันมันจะลงดูดดูได้ปะ สวย
เรียบร้อย
โอ้แมตช์นี้แหละใช่เลย วู้ วู้ เป็นงานเซิร์ฟๆนะฮะเดี๋ยวชุดคริสต์มาสมาแล้วค่อยเล่นอีกทีหนึ่ง สรุปปลาหมึกมี skill ที่ดีที่สุดคือกับ skill ง้างง้างง้างตี ดีที่สุดแล้ว วันนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้อีกเหมือนเดิมนะทุกคนก็อย่าลืมกด อ่าทำไมพูดก็บ่อยจังอย่าลืมกด subscribe คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ